ขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังรายการธรรมะทุกท่าน วันนี้รายการธรรมะคลายทุกข์ก็ได้มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคยถึงเวลานัดหมายการฟังธรรมกัน ก่อนที่จะได้นำเรื่องของพระธรรมคำสอนมาบรรยายให้สาธุชนทั้งหลายได้สดับรับฟังเราก็มาฟัง พุทธศาสนสุภาษิต วันนี้จะนำมาจากคัมภีร์ทีฆนิกายมหาวรรค ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าสัพพังเพทะปริยันตัง เอวังมัจจานังนะชีวิตตัง ชีวิต